ปวดฟันไหมเนี่ยเราเนี่ยดูคางทูมชะ
เจ๊
เอ้ย
โอแมมโอแมมโอแมมรู้ไหมร้านชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
รันจวมรันจวม ร้านชื่อ
รันจวน
ร้านอะไร
รันจวง
ค่ะ ค่ะ
เติม N สิเติม N ดิ
แต่ว่า
แปลว่าทำให้หลงไหลแต่ว่าจริงๆแล้วชื่อนี้เป็นชื่อคุณย่าแนทเอง
คุณย่าชื่อว่าคุณย่ารันจวนใช่โอ้โหน้ำลายไหล
รันจวนใช่ค่ะ น้ำปลาเปรี้ยวนี่อร่อยกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนะคะถ้าเกิดว่าเราทานกับปู
น้ำปลาเปรี้ยว
ค่ะ
อันนี้ก็จะคุ้นเคยหน่อยแต่เป็นน้ำพริกอะไรอ่ะ
ทุกอย่าง
เป็นน้ำพริกกะปิไข่ปูค่ะใส่ไข่ปูลงไปด้วย
โอ้ อันนี้ล่ะยำปลาทู
<laughs> ยำปลาทูค่ะยำปลาทู
น้ำลายไหล อันนี้อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ต้องกินคู่กันนะ
คนโบราณนี่นะมีสูตรอาหารอร่อยอร่อยเด็ดเด็ดเยอะมากเลย bobby